นอกภายในเที่ยงเที่ยงให้ทุกสัตว์ทุกส่วนโลกกนี้กว้างแสนกว้างมันเหมือนกันนี่หมดหนะกลงใจเลยชัดเจนพอลงใจแล้วมันหายห่วงันดีความกังวลทั้งหลายมีอุปทานซึ่งซึ่งเป็นเหมือนหอกเหมือนเหลาถอนมันเองอย่างนี้จะไหนพ้นปะปีนทำพ้ทีิจารเป็นข้าศึกก็ทำโตสอนว่ายังไงให้พยายามทําจิตให้เป็นอย่างนั้น ฝุ่นบังคับสิ่งใดที่ฝุนทำสิ่งนั้นคือที่เลีกเอาจนไม่มีอะไรฝุ่นมันเต็มที่แล้วไม่มีอะไรฝื่นเอาที่อาจารย์ให้กิดบริสุทธิ์ดีที่จะมีอะไรมาฝืนไม่มีมอดเห็นเราเที่จะเห็นได้ชัดว่าอ๋อความฝืนทั้งมวลนั้นไม่ว่าหยาบแล้วละเอียดมันเป็นเรื่องของที่เลสกทั้งหมอด่งพอถึง หยุล้วนๆแล้วไม่มีอะไรฝืนอยุ่ก็อยู่ไม่มีอะไรมาดึงมาดูดอันนี้ก็ไม่ไปดูดกับอะไรอะไรก็ม่มาดูดกับอันนี้นั่นคือเป็นศีลธรเป็นที่เหมือนโลกไม่มีกลุ่นเอาท่านท่านที่อยู่ในโลกในขันนี่แหละเหมือนไม่มีเพราะไม่เกี่ยวข้องกันเลยแล้วแต่ความรู้ทั้งนั้นจพ่งพูดอะไรไม่ถูกเลยหากเจ้าของไม่สงสัยความรู้นนั้นเป็นยังไงความรู้ที่ไม่ยึดไม่เหนี่ยวไม่เกาะไม่ยุ่งกับอะไรไม่มีอะไรมากระทบกระเทือนไม่มีอะไรมา เกิดมาแทงไม่ยีอะไรมากดขีบ่บังคับอยู่เป็นเอกเทศของตัวเองตามหลักธรรมชาติอัตโนม,มัตินั้นเป็นยังไงมันพูดไม่ถูกแต่ของเขาไม่สงสัยนะมันจะอะไรมาดูมาหมดกิเลีมันห,น,หนัะมันดูดมันหลอกดูดไปดูดมาอย่างนั้นไม่หยุดไม่ถอยเอาหัน,นได้หนหนักมือไปถอยหลัง แต่เราจะต้องการพ้นจากทุกเราจะเห็นความทุกข์เพราะการประกอบความเพียรการบังคับวิเลตทุกประเภทซึ่งมันกําลังฝืนทำเราฝืนวิเลทีิเลตฝืนทำโซ่กันนี่ทุกข์กับทุกตรงนี้ว่เป็นไรทุกเพื่อชัยชนะไม่เสียหายที่ตรงไหนเลยเอาให้กินให้ตั่งตรงนี้นตรงที่จะเอาชัยชนะกันอยู่ตรงนี้นะจะไปหามองหาไกลนะการที่หนึ่งสถานที่หนึ่ง นั่นเป็นที่ประกอบความภาคเพลีนเพื่ออำนวยความสะดวกแต่การประกอบความเพียนต่ังงานแต่สิ่งที่เราจะถอดจะถอนเป็นค้าจะฟันมันจะแท้อันเป็นตัวค่าสุดคืออะไรมันอยู่ที่จิตใ้เอาลงที่ตรงนี้อย่าหมุนไปที่อื่นผิดุกขมูลเสีายนาราหานั่นเป็นที่เหมาะสมในการประกอบความภาคเพลี่ยนนอเราจะไปคาเพื่อจน ลืมเนื้อลืมตัวลืมเรื่องเรื่งกาลั่งหยับย่บย่งธนาจิตนี้มันก็ผิดไปจริงจังจิตมันหลุดลอยออกจากสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็ไม่ผิดอะไรกับที่ยานเหาะเขาอยู่บนอาวากาศมันม่นมป็นเครื่องดึงดูดอะไรหมดหน้าของโลกมันดึงดูดไม่ถึงหรอว,าอาวากาศอันนั้นนี่อาวากาศของจิตของธรรมนี่เป็นอย่างนี้ คืออากาศของธรรมนี่อยู่กับโลกนี่แหละท้าเข้ากันอย่างนี้หากไม่ดูมไม่ดูดกับอะไรอะไรไม่มีดึงขันที่อยู่กับตัวแท้มันก็ไม่ดูดกันไม่ดึงดูดกันซึ่งแต่ก่อนมันแบกเอาหมดแบกคนตั้งขี้คนไม่มีขี้มีเหลืออุปทานมันยึดมันถือมันแบกมันถามอย่นั้นอาเป็นเราโดยของเราเ พอพิจารณามันรู้แจ้งจริงๆแล้วมันพ้นถ้ายาฝืนทำร้อยตามที่เลุตรงนี้สำคัญมากเอายากละบักขนาดไหนเอาคึกไปข้ามไปอย่าไปถอยทําไปตรงนี้ให้ไปตรงนี้เอาฝืนทําว่าไม่รักอย่าไปรักมันรักก็ฝืนความรักแก้ไขเหตุผลมันรักเพราะเหตุอะไรนะ มันเกลียดแก้ความเกลียดมันเกลียดผลกลไกอะไรทําไม่เกลียดนี่นะเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเวลากินมันพุ่งกระตรงกลางตามหลักธรรมชาติของคนอื่นแล้วความรักมันก็เป็นสีิ่เป็นกาฝากความชางังก็เป็นกาฝากมากัดจิดนั่นแหละเรียกว,ว่ากาฝากเหมือนอย่างกาฝากต้นไม้มันเกิดใน,นดกออกิ่งไม้ใดก็ตามกีิ่นไม้นั้นต้องเป็นอาหารของมันมันเป็นต้นเป็นลำของมันเองแต่มันอาศัยดูด ต้นไม้มันเป็นอาหารนึ่งอ่หือกิเลสมันกันมันเป็นกิเลสของมันเองมันดูจิตใจรับความทุกข์ความลาบากดูแล้วมันดุอยู่ตลอดเวลาเอาเอามันออกถอนมันออกถอนมันไม่มีอะไรอยู่แงเ้ยสนสบายอยู่ไหนก็อยู่แล้วตาตาบอกว่างไปเต้นดูก็แทยไรบ้ันไหนตื่นขึ้นมาก็มองก็เห็นมันจะ รูปเสียงเป็นรถเคืองทั้งถาที่มันเคยมีเคยเป็นอยู่แล้วตั้งแต่กัตตังต้ง,ตงกันและะ้วเราจะไม่เกิดมันก็มีแล้วตายไปแล,วล้วมันมนีระแล้ววางอะไรกับมันนะแล้วมีอะไรีิเส็จวิโสในโลกนี้ถ้าวัานโลกนี้มันมีวิเศษวิโสนอกจากทําไปแล้วคนทั้งโลกที่อยู่กันนั้นมันก็ต้องวิเศษวิโสกันไปมากมายแล้อ,อย่างนั้นนี่ไปที่ไหนจะกองถูกเราเห็นได้อย่างชัดๆมองรู้ก็รู้ ความกดขี่บังคับของกิเลสนี่มันดึงแรงมากใากในจิตใจมันดึงมันดีทำให้ฝืนทาไปได้คือค้อยตามมันถ้าจิตใจอ่อนเนี่ยก็ค้อยตามมันไปเรื่อยๆมันดูดมันกําลังมันแรงท่านจึงต้องสั่งสมกำลังของนี้ให้ดีอาสติปัญญาต่อสู้กับมันมันดูดไปทางไหนฉุดล่ากลับมาเฝินมันอยู่เสมอจึงชื่อว่า ต่อสู้กับพี่เหล็กยมแต่คล้อยตามพี่เลี่ไม่เรียกว่าต่อสู้ถูกมันจูงจมูกออกต่อสู้มันเรื่อยเอาจนกระทั่งพี่เลี่าาลมันอ่อนลงไปอ่อนไปกําลังของรรมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งในคุยเคียหาที้มันไม่เห็นตัวใดปรากฏขึ้นมานั่นแหละที่ว่าสนอดสติปัญญาเา,มา็มธรรมะทีงกลกาวแล้วทีนี้เมื่อไปเจอแล้วก็เออได้งานแล้วที้งปุ๋ยางาวเจอศัตรูแล้วทีิ้งรอบอาวกัน ตะลุมบอลกันเลยไม่มีถอยเพราะศัตรูล้มละนาวไปตายมหมดแล้วค้นหาอีกมันยี่ไหนมันหลบซ่อนยี่ตรงไหนมั่งน่ะพระธานงานของจิตขั้นนี้ถึงไม่ว่าเวลาเจอพิเรกก็ฟาดฟ,ฟันกับพิเรกเวลาพิเรกตัวนี้มันดับลงไปแล้วคุยเกี่ยวหาเพราะมันละเอียดพิเรกเลมเลยเป็นงานตลอดคุยเกี่ยวหาก็เป็นงาน เจอพิเลแล้วสู้กับพิเรก็เป็นงานย้อนกระทั่งมันมีอะไรเยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคําว่างานก็หมดปัญหาแต่เห็นอย่างกรรมฐานมีว่างานของพระกรรมฐาน,น,นทั้นพิจารณาให้มันตลอดรอดสัง่งทะลุปลุกปล้องไปหมดแล้วมันก็หมดงานวิฒิกรรมกรรมตะดียรงหมดงานแล้วถึงนาพลังอิจายาคิปาาิจานาจิถึที่จะให้หยิ่งกันนี้ไม่มีแล้วนะหมดความดึงดูดถึง ดูดิมันดึงดูดจนมาตั้งถึงจิตไม่มีอะไรดูดก็ดูดอยู่ในจิตเจ้าของก็ติดเจ้าของเองติดจิตเจ้าของเองหนักเห็นไหมหน้าของพี่เล็กมันดูดถึงขนาดนหนเอลทีแรกก็ดูดสิ่งนั้นสิ่งนี้ดูดทั้งรูปทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสห่ังทมผัดถูกต้องจนนอนอ่อนแข็งมันดูดมันดื่มไปหมดเวลาพี่จารนากระจายไปกระจายไปมันคลายไปคลายไปคลายไปเรื่อยๆคลายเข้ามาคลายเข้ามาจนมาตั้งถึงจิตมันยังมาติดจิตอีกมันดูดอยู่ในจิตดูดิทห้เล็กอยู่ในจิตอวิชาาง่ มันหมดไม่มีทางไปแล้วมันเหลือแต่จิตอวิชาร้วนๆึ้่อยู่ด้วยกันมันยังกระติดกันได้เพราะไม่รู้เป็นอวิชามันก็ดูอยู่นั่นดื่มอยู่นั่นที่ติดอยู่นั่นที่หมอบอยู่นั่นไม่รู้ตัวสติปัญญาขันนั่นมันเผลอตัวไปได้ไอ้ที่ดูอำนาจที่เห็นมันละเอียดขนาดไหนน่มันดูอย่างละเอียดมันด้ดูอย่างที่เอียก็เรียกต่างๆละมันดูอย่างละเอียดผมก็มันเป็นอวิชาเป็นจอมหันใจพบเอาจนกระทั่งอันนั้นมัน กายกระจายหมดแล้วไม่มีอะไรหลุดถึงหมดเหตุไม่ได้ติดจิตเห็นเกดจิตอยู่ม่เรียกว่าหลุดไม่หลุดไม่หลุดจากความมึนดุจความมึนดุจของโลกถึงอยู่วิชาคือโลกวัหนหมอดอน,นั้นแล้วก็หมดความมึนดุจเอาวากาศของจิตถึงแต่ไม่ตกเหมือนการรับะการเลือกอนี่การรับการบ้า,ามันขึ้นไปแล้วมันตก ที่น่าชิบนายรุ่งคนให้กับครูควาเนินยทีิมหาจนมันก็ลงทะเลเกันยังดีไม่ฟ้าของเขาคนตึกรามบ้านทองห้อแหลกกระจายเป็นเป็นกี่กิโลเมตรก็ไม่รู้มันลงถุอย่างนั้นก็สกายล็กสกายล็กอันนี้เราอันที่เราพิเรนลงง่วนเสื่อยไปเปงไหนถอยมันไปมันหมดเกินมันดุ่ยเงา นั่นแหละที่มีอวกาศของจิตเราเทียบก็ได้อวกาศของโลกนนะอวกาศของจิตหมดความมึนดุโดยประการทั้งปวงมมนมีอะไรดูแม้แต่จิตก็รู้เท่านะไม่มีอะไรอยู่ในนั้นก็ไม่ดูดต,ติดจิตเองก็ดุติดจิตเองก็ไม่ติดสิ่งที่จะให้ติดจิตได้เลยมีอยู่ในจิตมันจิตจริงได้ติดเจ้าของจิตจิตจิตตัวจิตตัวเองหลงตัวเองหรือตัวเอง เพราะที่เรียเครื่องหลอกให้ถือมันหมดไปแล้วมัน้อยมีอะไรจะถือมีอะไรจะแบกมีอะไรจะหามมีอะไรจะยลืดมันก็เป็นอวกาศมันก็ดึงดูดอย่างนั้นเนี่ยในท่ามกลางโลกนี้อะโลกแห่งขังโลกแห่งหมูสัตว์กว้างแต่ละโลกแห่งหมูสัตว์แค่เข้ามากับโลกแห่งขังมันเป็นโลกด้วยกันไม่ดูอันใดมีอะไรที่น้ำกัน เยอะๆเยอะๆตามอาการของมันท่้นั้นมันก็ไม่รู้ความหมายของมันแต่รูปร่างกายนี่มันก็ไม่ทราบความหมายมันะว่ามันเป็นกายนะเลาไปใส่ชื่อศาสนาเามันล้วไปหลงมันไปยึดมันเวทนาความสุขความทุกข์มันก็จินแขนงิ้ทุกอย่างจิ้มแข็งสิ้มยูตามสภาพของเขาทำงานทั้งขาทั้งกลางต่างกันต่างทีนพอจิตจิ้มทุกอย่างเนี่ยนจิ้หมดอืมไม่ทราบว่าโอ้จิตนี้มันทั้งโลกนี้มีจิตต่อมมันเดียวทั้งนั้นทําให้โลกต่อมต่างๆเลยเนะ ไปเว้ากว้างโม้ยพอรู้แล้วมันก็ปล่อยอมันไปนะอว่าง่ายอยู่ที่ไหนสั่งเหมือนดูถ้าเราจะยกสมมติขึ้นว่าเหมือนอยู่คนเดียวว่างนันคนเดียวหมายถึงความรู้อันเดียวนั่นแหละอการู้น,นี้มันพูดไม่ถูกใครก็ตามพูดไม่ถูกเท่านั้นแหละยจะของอามาสงสยัยน้องมาพูดไม่ถูก พูดไม่ได้ไม่ใช่ใจว่าพูดอะไรก็ไม่เหมือนทั้ง,งนั้นยิ่งไม่สงสัยพูดไม่ถูกเอาให้จริงใ,ให้จังสวัสดิด์คา,ารธรรมนี้สดสดร้อนร้อนแท้แท้มัชฌิมาปฏิปทาสดสดร้อนร้อนเหมาะกับ การปราบี่เดทุกประเภทดูตลอดเวลาเราอย่าไปคิดการหน้าการหลังอศาศา,ศา,าสนาเยวเหลี่ยมตัวของเราในี่ตัวเยวเหลี่ยมมันเยวเหลี่ยมจากความพาคความเพียงความ ح, รูสากพยายามมันเยวเหลี่ยมไปหมดแต่ีิเหลก็ไม่มีอะไรใหญ่เท่าตัวเราตัวมันใหญ่ไม่ว่าว่า,าศา,าสนาเยวเหลี่ยมเจ้าของเอยวเหลี่ยมกับการประกอบผลงานความดีเพื่อรับผลผ่านไม่ว่า มันก็ไม่ทันคนมายังที่เดกอีกแกที่เด็ก็ต้องหาบายพลิกกันอย่างนี้คื่มันเดียวแหลมอะไรดังนี้แล้วที่เด็กมันเดียวแหลมไหมล่ะทำไมจะเดียวแหลมที่จะศาสนาถ้าอะจะทําให้มันเดียวแหลมศาสนาทำไมจะที่เดกไปทาไปหลอกว่าศาสนาเดียวแหลมกลัวฟาดหัวมันพูดมันไปหลอกอย่างที้ฟันหัวมนลงไปศาสนาจะเดียวแหลมที่ไหนจริถ้าศาสนามีกําลังปัญญาสติปัญญามีกําลังที่เหลมันก็หมองราบนะสิฮะ มันหมอบล่าที่กิจนี่แหละมันไม่เป็นหมอบล่ายูกที่กลางมันจะท,าทนะ้าจริงๆวิล่มเวลามันมีที่ไหนเนี่ยมันหมอบล่าอยู่ตรงที่นี่เนะี่ยตรงที่มีธาตุักดธาตุศัดิหมอบล่ามันมันี้จริงนันกันพูดอย่างนั้นนะพูดเออนั่นนะนนนะผมพูดไม่เป็นมันอันนี้ก็เป็นนิสัยอันหนึ่งของตัวเราเองเพราะการประกอบความเพียรมันก็เป็นอย่างนี้ นิสัยมันเวลามันอบรมสั่งสอนหมู่เพื่อนจะพูดอย่างนิ่งนวลอ่อนหวานงนั้นนั่งนี่นะาของก็พูดไม่เป็นมันเป็นนิสัยนี่การปึกทรมานเจ้าของมันก็เป็นลักษณะเดียวกันนี่นี่มาสั่งสอนหมู่เพื่อนหรือดาด่าพากาหมู่เพื่อนมันเพียงกับพีนะเนอะเวลาดุด่าเจ้าของมันเอาจริงเอาจังงนั้นดุยังไงให้เป็นอย่างนั้นเลยเอาอย่นี้นะาวางนี่เลยเหมือนเขาบอกฟันมันจะหักเหมือนกับฟันจะหัก เพื่อนไปไม่ได้นะวางอั่นหนึ่งเพราะว่างั้นก็เอาตายเขาว่าเลยาตายก็ตายจริงๆเงินมันไม่ถอยเมือนเริ่ตั้งถิตลงไปที่ตรงไหนแล้วอาตายไม่ตายให้รู้ไม่รู้ตายมีเท่านั้นอย่างอื่นไม่มีให้ออกตามช่องที่เราให้ออกจะมาออกช่องไม่ให้ออกไม่ได้คำขาดคำจริงนี้ถือที่สุดเนือชีวิตายาก็ตายถนั่นก็เห็นผลนะล่ะ เป็นอย่างนั้นนะเมื่อเวลามาแนะนำสอนมูเฟ่อันนี้ใส่เมื่อเคยอย่างนั้นมันก็ต้องเอาหันมาสอนนั่นแหละครูบาอาจารย์องค์ใดก็ตามท่านเคยนิ่งนวลของท่านมาตั้งแต่ดังเดิมท่านก็นิ่งนวลการประกอบความภาคความเพียรท่านคงจะเป็นอย่างนั้นเคยเข้มข้นอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารยา์มั่นอยากให้หมู่เพื่อนนี้เห็นเข้มข้นขนาดไหนเออคนโดยพบเห็นน,นั่นทีแรกโอ้ยตัวสั่งนี่แหลมองเป็นตาท่าน เหลือมาพับเท่านั้นมันกับะตั้งหงายไปแล้วตาท่านสำคัญมากตามมีอำนาจเด็กเสียง,งยมีอำนาจพูดออกมาไม่แหลมคมมันขนาดนั้นที่เด็กก็ไม่หมอบอย่างว่าเวลาท่านนะามาสอนคล้ายๆท่านก็สอนเหนนั่นผมเลยพยายามสืบเจาะถามเรื่องราวท่านเป็นมาที่แล้เป็นงานรื่แบบโหเก่งกว่านี้ หลายเท่าอันนี้จะว่าท่านถึงท่านได้เลยมันลดลงเยอะกว่าผู้จะไปอยู่ท่านมาแต่ก่อนนท่านในหนุ่มในแง่โอ้โหท่านจริงท่านจังทุกอย่างท่านเนี่ยนี้ท่านไม่ไม่ใช้ใจนองค์ไหนท่าไม่ดีท่านไล่หนีเลยท่านว่างี่มากันพูดท่านมียาจังนี่มัจะเยอะจังขอขอบคุณ